Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย EP นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์จากค่าย Geely นะฮะ นั่นก็คือ Geely Radar RD6 นะครับ ซึ่งเป็นรถกระบะไฟฟ้าจากจีนนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รถนี้นะฮะ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป หลังจากที่ Geely Radar RD6 นะฮะ รถกระบะไฟฟ้า ได้เปิดจำหน่ายในตลาดบ้านเกิดที่เมืองจีนไปแล้ว ซึ่งเปิดจำหน่ายเมื่อช่วงปลายปี 2022 ที่ผ่านมานะฮะ ล่าสุดทาง Geely ได้เผยภาพ Radar RD6 รถกระบะไฟฟ้าล็อตแรก ที่กำลังจะออกจากสายการผลิต โดยล็อตนี้จะเป็นรถที่เตรียมส่งออกไปจำหน่ายตลาดนอกประเทศจีนเป็นครั้งแรก โดยมีรายงานข่าวว่าทาง Geely จะส่งลงตลาดในย่านอาเซียน ซึ่งเล็งเป้าหมายแรกไว้ที่เมืองไทยนะฮะสำหรับ Geely Radar RD6 นะฮะ จากรายงานตัวเลขทางการตลาดหลังจากเปิดตัวออกมา เผยว่าเป็นรถกระบะไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดในจีน โดยมีส่วนแบ่งตลาดถึง 53% แต่ยอดล่าสุดในเดือนมิถุนาคมที่ผ่านมา มียอดจองอยู่เพียง 1,024 คัน ซึ่งเมื่อเทียบกับสัดส่วนของจำนวนประชากร และพื้นที่ในตลาดประเทศจีน นั่นถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวัง ดังนั้น Geely จึงตัดสินใจที่จะส่งกระบะไฟฟ้า Radar RD6 ไปทำตลาดในประเทศอื่นๆ เพื่อเพิ่มยอดขายให้มากขึ้นนะฮะ โดยจากรายงานทางสื่อต่างประเทศอย่างพอต้านเผยว่า มีความเป็นไปได้ที่ทาง Geely จะใช้ประเทศไทยเป็นที่เปิดตัว Radar RD6 ในย่านอาเซียน ซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้เพราะว่ามีข่าวอยู่ว่าทาง Geely กำลังจะเปิดตัวบริษัทอย่างเป็นทางการตลาดเมืองไทย ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ ซึ่งสำนักงานข่าวรอยเตอร์ที่รายงานว่า Geely วางแผนที่จะเข้าสู่ตลาดในประเทศไทยด้วยรถยนต์ไฟฟ้า 2 รุ่น นั่นก็คือรถไฟฟ้าระดับเริ่มต้นที่คาดว่าจะเป็น Panda Mini EV และตัวที่ 2 ก็น่าจะเป็น Radar RD6 อย่างไรก็ตาม ก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางผู้ผลิตอย่าง Geely นะฮะสำหรับข้อมูลและรายละเอียดของ Radar RD6 นะฮะ จะเป็นรถกระบะไฟฟ้าตัวแรกของทางค่าย Geely มาในรูปแบบ Dual Cab ตัวรถจะเป็นแบบ Unibody ที่เป็นแบบชิ้นเดียว ถูกสร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Sustainable Experience Architect ซึ่งจะเป็นพื้นฐานของกระบะไฟฟ้าใหม่ของทางค่าย Geely นะฮะ ในด้านของมิติขนาดตัวรถมีความยาวอยู่ที่ 5,260 มิลลิเมตร กว้าง 1,900 มิลลิเมตร สูง 1,830 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,120 มิลลิเมตร ขณะที่กระบะท้ายดีไซน์ค่อนข้างเล็กและดูสั้น มาพร้อมเต้าไฟสำหรับเสียบชาร์จในหลายรูปแบบสำหรับจ่ายกระแสไฟไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ โดยตัวกระบะท้ายมีความกว้างอยู่ที่ 1,450 มิลลิเมตร ยาว 1,525 มิลลิเมตร สูง 540 มิลลิเมตร ด้านงานการออกแบบนะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย กระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมเรียวยาวแบบปิดทึบ ดีไซน์ด้านในออกแบบให้ดูเป็นสามมิติ ตรงกลางติดตั้งชุดไฟแถบ LED ที่พาดยาวเต็ม 4 ช่องของกระจังหน้า ขนาบข้างด้วยชุดไฟส่องสว่างขนาดใหญ่ ขณะที่ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว พร้อมตราชื่อรุ่นเรดาร์ไว้ที่ปลายฝากระโปรงรถ ส่วนกันชนหน้าจะเห็นว่ามีขนาดใหญ่ ออกแบบให้มีความดุดัน มาพร้อมกับช่องดักอากาศขนาดใหญ่ พร้อมตกแต่งด้วยเส้นสายโครเมียม ขณะที่ด้านข้างตัวรถนั้นถูกออกแบบให้เน้นความเรียบง่าย มีเพียงขอบซุ้มล้อที่ถูกตีโป่งให้มีขนาดใหญ่ พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุชิ้นงานสีดำ ด้านชุดไฟท้าย ออกแบบให้เป็นรูปตัว X พร้อมเชื่อมต่อชุดไฟท้ายทั้งสองฝั่งด้วย LED ที่พาดยาวเต็มฝากระบะท้าย พร้อมกับฝาท้ายตีตาโลโก้ชื่อรุ่นเรดาร์อีกด้วย ภายในห้องโดยสารนะฮะจะเน้นความเรียบหรู แผงคอนโซลหน้าหุ้มด้วยหนังสีดำ พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุชิ้นงานที่เป็นโครเมียม มาพร้อมกับช่องแอร์ขนาดใหญ่ ที่ตกแต่งเป็นโครเมียมชิ้นยาวนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะยังโดดเด่นด้วยจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว ที่วางแบบลอยตัว ส่วนจอหน้าแสดงผลข้อมูลการขับขี่จะเป็นจอ LCD นะฮะ ซึ่งให้ขนาดมาอยู่ที่ 12.3 นิ้วเช่นเดียวกัน ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสีดำแบบท้ายตัด คอนโซลกลางดีไซน์ให้มีพื้นที่ขนาดใหญ่ คันเกียร์ออกแบบให้สั้นจับกระชับมือ มาพร้อมกับปุ่มปรับโหมดการขับขี่ที่เป็นแบบมือหมุน ปิดท้ายด้วยหลังคา panoramic sunroof ที่มีขนาดใหญ่ถึง 51 นิ้ว ด้วยชุดขุมพลังขับเคลื่อนของ Geely Radar RD6 จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 200 กิโลวัตต์ ให้กำลัง 268 แรงม้า ในอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 6 วินาที มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุขนาด 63 กิโลวัตต์อาว 86 กิโลวัตต์อาว และ 100 กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางวิ่งไกลสุดอยู่ที่ 400 กิโลเมตร 550 กิโลเมตร และ 632 กิโลเมตรตามลำดับ พร้อมรองรับการชาร์จเร็ว DC ขนาด 120 กิโลวัตต์ ที่ใช้เวลาการชาร์จ 15 นาที ให้ระยะทางวิ่งได้อยู่ที่ 120 กิโลเมตรสำหรับราคาจำหน่ายของ Geely Radar RD6 ในประเทศจีนนะครับ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 8.85 แสนถึง 1.29 ล้านบาทนะครับสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย